ตอนนี้บัญชีรายรับรายจ่ายทุกวัดต้องทำชัดเจน วันที่ 1 นี่เริ่มประกาศใช้แล้ว แล้วก็เรื่องสตรีเพศ ที่จริงแล้วสตรีเพศนะ พระองค์ตรัสไว้แล้ว พระองค์รอบรู้หมดทุกเรื่อง ไม่มีเรื่องใดเลยที่พระองค์ไม่รู้ แม้แต่เรื่องการครองเรือน เนี่ย เดี๋ยวพระนวกะไปเรียนนักธรรมจะรู้เลยว่าพระองค์สอนอย่างไร ในที่ปฏิบัติการครองเรือนทรงรู้หมด เพราะพระพุทธองค์มีครอบครัวมาแล้ว พระองค์เข้าใจการอยู่ครอบครัว แล้วพระองค์ก็ตรัสเมื่อมีพระราชโอรส พระองค์ก็รามลังคาตรัส บ่วงเกิดแล้ว บ่วงเกิดแล้ว พระองค์ออกบวชนะ ไม่ใช่ปีกภาระ แต่พระองค์เห็นโทษเห็นภัย แล้วพอเราไปฟังบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นธรรมเทศนากัณฑ์แรกของพุทธศาสนาที่พระองค์แสดงกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ อัสสชิ โกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม พอเริ่มบท กามสุขัลลิกานุโยโค ทุกโข
Bhagavato
กามสุขัลลิกานุโยโค ทุกโข
Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
คอลเซ็นเตอร์ที่จะดูดเงินเรา จะดูดเงินในแอปเงินกระเป๋าเงินของเรา พลาดท่าเมื่อไรเสีย แล้วขอให้คิดไว้อย่างฝากไว้คิดไว้อย่างนะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อหลวงพี่หรือพระใหม่อะ อย่าไปอยากได้ของเขา ถ้าเราอยากได้ของเขาเราเสียทันที